ทักทายพี่น้องตอนสวยๆ จักหน่อยนะครับเนาะ พอดีกะ นี่แหละครับ ลูกค้าเพิ่นโทรมาสั่งปลาครับ ปลาดุกครับ ก็จะเตรียมปลาไปให้ลูกค้าเพิ่นล่ะครับ เพิ่นโทรมานะครับเนาะ ก็เลยจับขึ้นมานี่แหละครับ ยามมื้อเช้า มันก็มีขะกันเนาะครับเนาะ ตัวใหญ่ตัวน้อยขะกันล่ะพี่น้อง บางคนเพิ่นก็บ่ได้โทรศัพท์เนาะครับเนาะ เพิ่นก็ฝากคำเว้ากันมา ก็จะเตรียมไปให้เพิ่นล่ะครับ ปลาดุกครับ พองามๆ นี่แหละพี่น้อง พอปิ้งแซ่บๆ ต้มแซ่บๆ นี่แหละครับ เดี๋ยวก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านแหละครับ เพิ่นที่มาอุดหนุนนะครับเนาะ ก็เลยเตรียมสิมาให้เพิ่นล่ะครับ บรรยากาศยามเช้าๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย คาดว่าสิแดดคักละมื้อนี้ ไปปลายเดือนมีนาแล้วครับ บรรยากาศช่วงสวยๆ จักหน่อยนะครับเนาะ นี่แหละครับ การเลี้ยงปลาต่อยอด หลังจากทำไร่ทำนาล่ะพี่น้องเอ้ย ก็จะมาเตรียมปลาให้เพิ่นล่ะครับ ผมเลี้ยงปลาดุกครับ พุ้นนะครับ ประมาณพฤษภาพุ้นแหละครับ ผมสิสั่งกบ เพราะว่ากบก็สั่งไว้แล้วครับ แต่ว่าเพิ่นกำลังเพาะพันธุ์อยู่นะครับเนาะ ปลาดุกก็พุ้นนะครับ ประมาณเดือนพฤษภาแหละครับ ถึงจะเอามาเลี้ยงต่อนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันน้อยพี่น้องเอ้ย บ่กล้าเสี่ยงเอาปลามาเลี้ยงครับ เพราะว่าสาผมมันบ่ออก น้ำบ่ออกบ่อแหมครับ เพราะว่าเฮาเลี้ยงอยู่นำสา บ่ได้เลี้ยงอยู่นำแม่น้ำใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย มันจำกัดเนาะครับเนาะ น้ำ ถ้าใจก็อยากซื้อมาปล่อยแหละครับ แต่ว่ามันบ่สามารถที่จะมาปล่อยได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำอยู่สาบ่หลายพี่น้องเอ้ย ผมก็จะเตรียมปลาไปให้เพิ่นก่อนละครับ จั่งใดก็ขอบคุณพี่น้องเด้อที่มาอุดหนุนปลาเนาะครับเนาะ อุดหนุนปลาดุก จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆ แหละครับผม มาทักทายพี่น้องช่วงสายๆ เนาะครับเนาะ จะเอาปลามาส่งลูกค้าเพิ่นล่ะครับ นี่แหละครับ การต่อยอดหลังจากทำไร่ทำนาก็เลี้ยงปลานี่แหละพี่น้องเอ้ย ต่อยอดให้เจ้าของนะครับเนาะ อันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านแหละครับ ที่เพิ่นมาอุดหนุนนะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องช่วงสายๆ ครับ อยู่กลางท่งกลางท่าของจังหวัดร้อยเอ็ดล่ะครับ เดือนหน้าก็จะสงกรานต์แล้ว จั่งใดก็ขอพี่น้องทุกท่านล่ะครับ กลับภูมิลำเนาอีสานบ้านเฮา เดินทางปลอดภัยล่ะครับ เพราะว่าจักหน่อยก็เดินทางกลับแล้วเนาะครับเนาะ มาทักทายพี่น้องยามเช้าๆ ล่ะครับ สวยๆ จักหน่อย มาจับปลาส่งลูกค้าพี่น้องเอ้ย ลมไวๆ มื้อนี้ว่ารู้สึกว่ามีลมพี่น้องเอ้ย ลมมามันก็เย็นดีอยู่ล่ะครับพี่น้องเอ้ย แล้วก็คือว่านะครับเนาะ เดือน 4 เดือน 5 มันก็แดด มันก็ฮ้อน มันก็ธรรมดาล่ะครับ ความแห้งแล้ง เอาปลามาส่งลูกค้าก่อนนะครับพี่น้อง